สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายมานั่งแคะเขี้ยวงงๆอยู่ในดงเพชรพันล้านนะคะ อันนี้คือดงเพชรพันล้านนะคะ ที่ฝ้ายฝังไว้เนาะ คือก็แคะเขี้ยวออกมาจะครบแล้วนะคะ เหลือสามต้นริมสุดท้ายนั่นนะคะ นี่คือเขี้ยวที่แคะออกมานะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แคะเขี้ยวออกมาจากหัวนะคะ เขี้ยวก็คืออันที่เขาจะมีหน่อขึ้นนะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูอันไหนหน่อชัดๆ แคะออกมาค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แคะออกมานะคะ จากนั้นเตรียมนี่ค่ะ เตรียมกากมะพร้าวแช่น้ำไว้นะคะ จะใช้เป็นกล่องหรือว่าใช้เป็นถาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ แล้วบิดหมาด แล้วเอามาเรียงใส่นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราแคะเขี้ยวที่ได้แล้วนะคะ เราก็นำน้ำอะค่ะ ล้าง ล้างยางออกให้สะอาดนะคะ ฝ้ายจะไม่ล้างน้ำปูนนะคะ เพราะว่ามันจะงอกช้า นี่ค่ะ น่าจะได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย คือล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มียางติดนะคะนี่ค่ะ คือเป็นไม้จอมที่ฝ้ายฝังไว้นะคะ ประมาณสองเดือน คือออกเร็วมากๆค่ะ เหลือสามต้นริมสุดท้ายฝ้ายยังไม่แคะดีกว่า มันอยู่ลึกนะคะ ปล่อยไว้เนาะ เผื่อออกมาเป็นหัว นี่ค่ะ นี่ อันนี้ฝ้ายแคะออกมาประมาณสัก หกเจ็ดต้นนะคะ หกเจ็ดต้นก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย แคะแบบใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม มันจะได้โตเร็วๆนะคะ ฝ้ายก็จะใช้แช่น้ำก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้น้ำฉีดแบบนี้ก็ได้เพชรพลานนี่เขาจะหน่อเบานะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะออกแล้วค่ะ อันนี้คือสมมติเราล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างยางออกให้หมดค่ะ มันจะได้ไม่เน่า นี่ค่ะ ชึบชึบชึบ สมมติเราล้างเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการแคะเขี้ยวนะคะท่านผู้ชมนะ ฝ้ายไม่ได้ผ่าหัวนะคะ แคะเขี้ยว คือเขี้ยวนี่จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถ้าหัวมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขี้ยวนี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วอีกหนึ่งวิธีการเนาะก็คือการแยกหน่อค่ะ แยกหน่อ นี่ก็จะเกิดหัวเร็วนะคะ ฝ้ายก็เตรียมขายหน้าเพจเหมือนกันค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นำกากมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ ทำให้มันเป็นรูแบบนี้ค่ะ เป็นรู จากนั้นเอานี่ค่ะ ที่เราเตรียมมาแคะเขี้ยวมาล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เอาสีเหลืองขึ้นค่ะและเอาลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาสีเหลืองขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ จน จนครบหมดค่ะ หนึ่งเขี้ยวก็ได้หนึ่งต้นนะคะ รอประมาณเดือนนึงค่ะ เดี๋ยวก็งอกค่ะ อบไว้นะคะ เอาไปอบไว้ในตู้เนาะ ก็จะเกิดหัวเร็วหรือจะใส่อับก็ได้ค่ะ บางคนเขาใช้ทรายนะคะ ล้างน้ำสะอาดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ฝ้ายว่างๆเนาะ วันหยุดวันอาทิตย์ค่ะก็เพลินๆนะคะ ท่านผู้ชม มานั่งแคะทำเขี้ยวแบบนี้มันสนุกดีนะคะ เพลินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดง ดงเพชรพันล้านเลยค่ะ เหลือตรงสามต้นสุดท้ายน่าจะใหญ่อยู่นะคะ ฝ้ายไม่ได้แคะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวว่าจะไปแคะนางใหม่ด้วยค่ะวันนี้ แล้วก็นู่นโซนนู้นค่ะ ตับรามเกียรติ์ทั้งหลายกุมภกัน พญาพันวัง ศรีบุรีรัมย์ มฆวานรังสรรค์ ไกรทอง เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแคะนะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ พอเรียงไปอย่างเงี้ยนะคะ เรา อ๋อ ฝ้ายลืมบอกค่ะ พอเราล้างน้ำเสร็จนะคะ ต้องเอาไปผึ่งพัดลมนะ ให้แห้ง ไม่ให้มันเปียกนะคะ หรือใช้ทิชชู่ซับก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ฝ้ายก็เร่งๆนะคะ ก็เอาลงไปเลยค่ะ แต่แนะนำนะท่านผู้ชม เอาไปผึ่งก่อนนะ ฝ้ายข้ามขั้นตอนอีกแล้ว เกิน เอาสีเหลืองขึ้นนะคะ เดี๋ยวพอเขาออกงอกเป็นต้นน่ะ แล้วก็เอาไปแยกใส่ถุงได้ค่ะ แยกใส่กระถางใส่ถุงก่อนอะไรก็ได้แล้วแต่ เนี่ยค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้วค่ะ เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง สิบสาม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมเรียงแบบนี้แล้วนะคะ พอฝ้ายไม่ได้ผึ่ง ฝ้ายก็จะยังไม่ปิดหน้านะคะ รอสักสองวัน ฝ้ายก็ถึงจะหาอะไรมาโรย เอาอันนี้โรยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เน่า นี่ค่ะ วันนี้ก็จบไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปกับหัวข้อ แคะเขี้ยวงงๆในดงเพชรพันล้านนะคะ สวัสดีค่ะ